สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาดูหมูป่าที่ทะเลนะคะ หมูป่าค่ะนี่แบบนี้เลยค่ะ เอาค่ะกำลังกินกำลังกินนะคะ หมูป่ากับนักท่องเที่ยวนะคะวันนี้มาอยู่ที่เกาะมัดสุมนะเกาะมัดสุมก็มีหมูป่าค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็เลยเรียกว่า Pig Island นะก็มีนักท่องเที่ยวมาดูหมูกันอย่างเงี้ยค่ะ คนไทยก็มีนะ คนไทยก็มี เออวันนี้หาดก็เป็นอย่างนี้เลยค่ะ คลื่นก็จะเรียบนะหน้าหาดแน่นอน แต่ว่าตกไปกลางๆช่องก็จะนิดหน่อยนิดหน่อยค่ะ ก็ยังโอเคอยู่ค่ะ หมูเยอะมากที่นี้ค่ะนั่นนะคะเขาเป็นหมูป่านะ เห็นว่าเขาเป็นชื่อหมูเหมยซานอะไรสักอย่างเนี่ยไม่แน่ใจนะคะ หมูเหมยซานนะหมูป่าค่ะ ตัวเล็กตัวน้อยเยอะแยะไปหมดค่ะ ทุกคนนี่ <laughs> เอาค่ะ เอาค่ะทำอะไรกัน <laughs> นะคะ ทุกคนนะคะ ตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่ อันนี้ตัวใหญ่นะคะโอ้หน้าเขาใหญ่มาก ทุกคนโอ้ยหมูอูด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 อย่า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 โอ้อันนี้เป็นคุณพ่ออันนี้เป็นคุณแม่ค่ะ คุณแม่ คุณแม่เดินค่ะนะคะ นะคะ นอนก็มีนะคะ นอนก็มี อันนี้ก็ตัวเล็กอ่ะ ไงฮัลโหล <laughs> ตัวเล็กน่ารักอ่ะทุกคนน่ารักมากเลยเนี่ยค่ะ ก็จะเดินกินหาอาหารนะคะ หาอาหารเดินกินนะคะ ตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่นะคะ คือทุกคนที่มาที่นี่เขาก็แบบเออตั้งใจมาดูหมูนะคือบรรยากาศมันให้อ่ะ ทุกคนเข้าใจไหมมันมีหมูแล้วก็มีหาด อะไรแบบเนี้ยคือมันให้อ่ะ บรรยากาศมันได้ ฝั่งนี้ก็ดูหมูอีกฝั่งหนึ่งก็ว่ายน้ำกันนะคะ ว่ายน้ำกัน คือตรงเนี้ยเขาจะเป็นที่ให้เรือเขาจอดนะคะ ทุกคนเรือก็จะจอดบริเวณนี้ก็จอดเป็นโซนโซนกันไปเนาะแล้วก็ข้างหลังดิฉันก็คือเป็นที่ว่ายน้ำค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ทะเลก็จะประมาณนี้นะวันนี้ ดูค่ะสายเสียงคลื่นนะคะ วันนี้เอาเสียงคลื่นมาฝากทุกคน <laughs> นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ธรรมชาติสร้างสรรค์นะคะ ธรรมชาติสร้างสรรค์เนี่ยข้างหน้าข้างหน้าเลยต้นมะพร้าวเนี่ยก็เป็นที่ว่ายน้ำค่ะทุกคนนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็บรรยากาศประมาณนี้นะทุกคนวันเก็บภาพหน้าเกาะหมูมาฝากทุกคนนะคะ ทุกคนดูท้องฟ้า ท้องฟ้าเดือนธันวา ท้องฟ้าต้นมะพร้าวอ๋อแบบนี้เลยค่ะ แต่ข้างหลังดิฉันนี่เป็นก้อนเมฆนะทุกคน <laughs> คือบรรยากาศมันดีอ่ะ มันดีอ่ะนะเออ มันก็ไม่ร้อนเท่าไหร่อันเนี้ยค่ะ อันนี้ก็คือนั่นนะคะก้อนเมฆอยู่ข้างหลังดิฉันเนี่ย เมื่อกี้ตอนนั่งเรือมาดิฉันมากับเรือหางแบบนี้นะคะ คือมาเนี่ย ก็เห็นก้อนเมฆอยู่ไกลๆแล้วอะแต่ว่าคือมันดีตอนที่ว่ามันไม่มีลมมาจากทุกคน ถ้ามีลมนี่ก็จะเป็นคลื่น แต่ว่าตอนนี้คือฝนอย่างเดียวไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นลมเนี่ยคลื่นแน่นอนค่ะ ถ้าฝนตกแป๊บเดียวมันก็หยุดใช่ไหมเออพอหยุดเราก็ออกทะเลกันได้นะคะ เอามาดูหมูต่อค่ะ อันนี้นอนอยู่หนึ่งตัวนะคะ อันนี้คุณแม่ค่ะ คุณแม่ค่ะ อ่ะคุณแม่ฮัลโหลคุณแม่ อ่ะค่ะ เออฮัลโหล ก็เขาตอบนะเขาตอบแบบอูดอูด <laughs> อ่ะคุณแม่ค่ะ นี่เขาตัวใหญ่นะ กินแล้วเหรอ คุณแม่กินแล้วใช่ไหมอ่ะค่ะ อันนี้คุณแม่นะคะ นอนชิวๆริมทะเลค่ะ ทุกคนดูตา อันนี้นอนแบบนี้เลยค่ะ คุณแม่นะคะ คุณแม่ค่ะ คุณแม่นอนในทะเลแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวอ๋อนี่ลุกไปไหนอะคะอาจจะเดินไปไหนอะคะ ก็เดินค่ะ ก็เดินหากินเนาะเออหมูป่าก็กินทุกอย่างอะ แต่ว่าเขาจะมีคุกกี้นะคุกกี้ให้เนาะ อ่ะค่ะเอาไปจ้าจ้าคุณแม่เอาค่ะไปค่ะไปค่ะ <laughs> นะคะ คุณแม่นะคะ เดี๋ยวมีอีกมีอีก อันนี้ เอานี่อะไรคัน เอาค่ะนี่คุณแม่ อันนี้ก็คุณแม่อีกหนึ่งค่ะเอาอันนี้คุณแม่นอนนะคะอ๋อ ฮัลโหลคุณแม่ ฮัลโหลอ๋อก็มองใหญ่ๆอ่ะโอเคนะอาจารย์มานอนนะเอา ค่ะชอบลูบตัวเขานะแล้วก็มาลูบๆเบาๆเนาะเขาอยู่ที่เนี่ยเขาหมูที่เนี่ยเขาไม่มีใครทำร้ายเขานะเขาจะอยู่จนเป็นนู่นแหละ จนนู่นแหละค่ะ ก็อยู่อิสระเสรีนึกจะนอนก็นอน นึกจะนั่งก็นั่ง นึกจะกินก็กิน แต่ตอนนี้คือชิวๆก่อนใช่ไหมเพราะว่ามันฝนตกใช่ไหม นะคะ ทุกคนคือหมูป่าที่เนี่ยเขาอยู่อิสระเสรีอะทุกคนคืออิสระเสรีก็คือจะเดินไปไหนก็ได้ จะกินก็ได้จะนอนก็ได้ก็อยู่เป็นหมูทะเล <laughs> นะคะ ทุกคน หมูทะเลนะคะ แบบนี้เลยอันนู้นคุณแม่ค่ะอันนู้นก็เป็นคุณแม่นะคะ ทุกคน <laughs> นอนนะเอานอนสบายนะเดี๋ยวก็ลุกขึ้นมากินนะนะ ใช่ไหมหมูที่เนี่ยเขาคุ้นกับคนเพราะมีนักท่องเที่ยวก็มาบ่อยค่ะ นักท่องเที่ยวก็มาบ่อยแล้วก็ <laughs> คือยังไงอ่ะเขาคุ้นคนค่ะเขาคุ้นคนนะคะ เขาไม่งับไม่กัดหรอกค่ะ ยกเว้นว่าเขากินอาหาร แต่ถ้าเขากินอาหารเราก็ปล่อยให้เขากินเลย เราไม่ต้องไปก้าวใกล้เขาเพราะงั้นเขาจะงับมือค่ะ ทุกคนไม่ใช่เขาถึงงับเขากินเร็วไง กินเร็วบางทีเราก็เผลอๆเขาก็เงียบเงียบไปมือเราบ้างอะไรเงี้ยนะเออค่ะ นะคะ วันนี้พามาดูหมูนะคะ หมูในทะเล อันนี้หมูค่ะ อันนี้หมูค่ะ อันนู้นก็นอนค่ะ ลูกเล็กเด็กแดงนอนค่ะ <laughs> อันนี้ทะเลค่ะทุกคน อันนี้ทะเลนะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวนะ คือตอนนี้วันมันยังเช้าอยู่ไง เออ ก็อากาศดีค่ะทุกคน เนี่ยแบบนี้เลยค่ะ Tropical Island เนาะ Tropical Island แล้วก็มีกระโจมแบบนี้ด้วย เวลาร้อนๆก็มานั่งหลบแดดแบบนี้ค่ะทุกคนนะคะ วันนี้วันก็พาชมบรรยากาศเกาะหมูมาฝากทุกคนนะคะอาคาเดินค่ะ ลูกเล็กเด็กแดงนะคะ <laughs> วันนี้ทะเลสวยนะทุกคนเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เกาะหมูก็ต้องมีหมู เกาะก็คือเป็นทะเลเป็นหาด อันนี้หน้าเกาะนะคะ ทุกคนอ่ะค่ะ ค่ะอ่ะค่ะ <laughs> วันนี้วันก็พาทัวร์มาเนาะ พาทัวร์มา ที่เกาะหมูมาดูหมูมาว่ายน้ำมา snorkeling คายักก็โปรแกรมแบบชิลๆมากเลยค่ะ โปรแกรมดิฉันนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้วันจบคลิปแค่นี้ก่อนนะทุกคนชมเพลินๆนะคะ ฝากกดไลค์กดใจ Subscriber คอมเมนต์ให้วันด้วยนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้าจ้า